ตุ๊กตามาให้สวยไหม เป็ดอะไรเนี่ย ตาก็เหล่ปากก็ไม่สวยกระโปรงก็ล้าวลาว ก็งั้นแหละ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
ร่วมกับสังคมอย่างมีความสุข
กับสังคมอย่างมีความสุขนะครับ ข้อ 1 ปฏิบัติตามกฎระเบียบในสังคม 2. ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำแหล่งชุมชนและสถานที่ราชการ 3. ไม่ขับรถไวในเขตชุมชนนะครับ ข้อ 4 สุดท้ายนะครับ พูดสุภาพ ไม่แย่งของของผู้อื่น วันนี้ใครทำหน้าที่เกี่ยวกับพลเมืองที่ดี บ้างครับ
หนูช่วยคุณครูถือของค่ะ ตามแกนั่งเศร้าทำไมเหรอ ฉันรู้สึกผิดที่ครูเขาสอนเรื่องการอยู่ร่วมในชุมชนอย่างมีความสุข และตอนเมื่อเช้าฉันไปแกล้งเพื่อน โดยการโดนตุ๊กตาเพื่อน และตอนที่ฉันเข้าห้องเรียน ฉันก็ปารองเท้าอย่างไม่เป็นระเบียบ เหรอ ใช่ ฉันรู้สึกผิดมาก เราไปขอโทษเพื่อนเลยดีไหม ได้ ไป รู้สึกผิดฉันเลยจะมาขอโทษ เรื่องเมื่อเช้าที่ฉันโยนตุ๊กตาเธอ ไม่เป็นไรหรอก เราไม่โกรธเธอหรอก
เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเถอะ
1 2 3เฮ้ เราไปเรียนกันเถอะ
คราวที่แล้วสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะ
เกี่ยวกับเย็บผ้า แล้ววัน
ครูจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของวิชาการงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะเกี่ยวกับการนำเอาเศษผ้านะครับ มาทำเป็นกระเป๋านะที่ใช้สำหรับใส่ของ ครับ เตรียมอุปกรณ์นะครับ ที่คุณครูนะครับได้จัดเอาไว้ให้นะครับ เดี๋ยวหนึ่งหนูหยิบผ้าครับหยิบผ้าขึ้นมาครับ เลือกเอาผ้าที่เรา ต้องการหรือผ้าที่เราชอบ อาชีพกันนะครับโดยการจะนำกระเป๋านะครับที่เราประดิษฐ์กันนะครับสร้างกันนะครับนำไปขายกับคุณครูก่อนนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปขายยังแหล่งชุมชนนะครับ
มาขายกระเป๋าค่ะ
ลูกละกี่บาทคะ
ลูกละ20ค่ะ
ทุกคน3ใบทุกคนใบละ20หมดเลยเหรอได้ไหม เอาลูกละสัก15 บาทได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ได้
สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านประแกตขอขอบคุณค่ะ เย้